เอาละครับผมวันนี้มีหวยมาบอก channel ฝันว่ามีอะไรคนแปลกหน้าหมายถึงอะไรบ้างมีเลขเด็ดอะไรบ้างไปชมกันเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นเนี่ยผมขอคนละหนึ่งติดตามนะครับหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำต่อด้วยนะครับ ฝันว่ามีอะไรคนแปลกหน้าหมายถึง ญาติมิตรหรือคนที่อยู่ห่างไกลจะส่งข่าวมาหรือเดินทางมาหา ทำดีจะได้ผลดีกลับอย่างรวดเร็วใครที่ประสงค์ร้ายกับคุณ เขาก็จะได้ผลร้ายนั้นกลับไปเองนะครับ โชคลาภเนี่ยมีนะครับแต่คุณต้องไขว่คว้าไว้เองนะครับผม ด้านความรักเนี่ยคนโสดมีเกณฑ์จะได้พบกับความรักที่เริ่มต้นใหม่ ในเรื่องความสัมพันธ์ กับมิตรต่างเพศคุณมีแววได้คนอายุน้อยกว่ามาเป็นเพื่อนสนิทและอาจพัฒนาได้เป็นแฟนในอนาคตนะครับ ต้องหลีกเลี่ยงอย่าให้เกิดชนวนแห่งความขัดแย้งนะครับ ส่วนเรื่องดวงเรื่องการงานเนี่ย จะพบกับปัญหาที่ยังไม่มีทางออก หรือยังแก้ไขปัญหาในระยะนี้ไม่ได้ ต้องมีความอดทนสูงมาก ต้องระวังเรื่องการวางบิลเก็บเงินจะกลายเป็นหนี้ศูนย์ไม่สามารถเรียกเก็บได้ ต้องทำใจทิ้งเงินก้อนนี้ไปซะ สถานะการเงินจะมีรายได้เข้ามามากกว่ารายจ่ายส่งผลให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะครับ ส่วนเลขเด่น ประจำฝันนี้ก็คือเลขเจ็ดนะครับ ส่วนเลขมงคลหรือเลขเด่นรองเนี่ยก็ดูตามนี้เลยนะครับ ใครสนใจซื้อเลขออนไลน์จ่ายอัตราสูงบาทละเก้าร้อย แอดไลน์ไปที่ แอท ที โอ เอ สามสาม ได้เลยนะครับ สมัครฟรีนะครับ วันนี้มีหวยมาบอก channel ขอตัวลาไปก่อนนะครับจะมีทำนายฝันอะไรกดติดตามไว้นะครับไปแล้วครับผม